ลองคิดดูนะครับ รถบิ๊กไบค์นะครับคลาสหกร้อยห้าสิบซีซี สี่สูบเรียงเลขไมล์หลักพันกิโล ที่ผ่อนต่อเดือนนะครับ เพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปหาที่อื่นครับ ผมมาที่นี่ได้เลยครับ ร้าน SaleBike Rama2
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how.
ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ คลิปนี้นะครับผมอย่างที่บอกทุกท่านไว้นะครับ ตอนเปิดคลิปเลยว่าวันนี้เราขออนุญาตจัดให้กับรถ Big Bike คลาสหกร้อยห้าสิบซีซีที่เลขไมล์ตัวรถวิ่งมาเพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นไหนเป็นไม่ได้ครับ ผมอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ F
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
สำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ F ของเราคันนี้นะครับ ตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ตัวรถคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เรารับประกันไมล์แท้กันให้อีกเช่นเคย นอกจากเลขไมล์น้อยรถปีใหม่แล้วนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับของแต่งที่เรียกว่าเอาไปขี่หล่อขี่เท่กันได้เลยนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆของตัวรถมีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับไอผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทต้องทำยังไงบ้างดาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับฝากเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ชายตัวเล็กๆอย่างผมคนนี้นิดหนึ่งนะครับผมและที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างและย้ำเตือนกันทุกคลิปนะครับเพื่อไม่ให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมได้พลาดทุกการอัปเดตรถใหม่คลิปใหม่โปรโมชั่นใหม่ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ และเช่นเคยนะครับก่อนที่ผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปชมกับรีวิวตัวรถเจ้าคันนี้กันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama สองของเราครับรถทุกคันที่เรามารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบห้า สี Tricolor ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นไปแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับทราบนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจหรือถูกใจเจ้าคันนี้นะครับอยากได้ไว้ครอบครองอยากเป็นเจ้าของไว้ขี่ใช้งานนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama สองของเรากันเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ หกพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าครับว่าเครื่องยนต์สดมากๆระบบไฟตัวรถติดครบสมบูรณ์รอบคันและที่สำคัญนะครับในส่วนของสภาพตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยๆใสๆกันแน่นอนนะครับมาดูนะครับผมในส่วนตัวชุดจานดิสเบรกหน้าและหลังกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่บอกนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หกพันแปดร้อย กิโล ถ้ามาถึงจานดิสสึกเป็นร่องก็คงเป็นไปไม่ได้ เจ้าคันนี้นะครับจานดิสสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวจานดิสเต็มๆนะครับไม่มีสึกและที่สำคัญนะครับในส่วนของระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนอกจากนี้ครับผมมาดูในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับสำหรับยางเจ้าตัวนี้นะครับให้มาเป็นยางหน้าหลังของมิซิเลอร์ตัวยางนะครับหน้ายางดอกเต็มๆไม่แข็งพร้อมใช้งานพร้อมขี่ลุยทริปออกทริปกันได้เลยครับ ถัดจากในส่วนของเลขไมล์ตัวรถนะครับและสภาพยางหน้าหลังกันไปแล้วเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของเราคันนี้นะครับตัวรถให้มาเป็นสี Tricolor ยอดฮิตเดิมโรงงานทุกจุดสีสันตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยๆใสๆนะครับเรื่องตำหนิคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีมาให้เห็นเลยสีที่ให้มานะครับผมตั้งแต่ชุดบังโคลนด้านหน้าแฟริ่งด้านข้างตัวถังนะครับและในส่วนของตัวตูดท้ายนะครับกล้าการันตีให้เลยว่าเดิมโรงงานจริงๆสวยๆใสๆครับคันนี้นอกจากสีสันสวยงามแล้วนะครับเจ้าคันนี้นะครับในส่วนของตัวโช้คด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวโช้คด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหน้าตัวแกนโช้คไม่เป็นสนิมไม่เป็นตามดตัวซีลโช้คนะครับไม่รั่วไม่ซึมน้ำมันโช้คตัวนี้จบจบเซ็ตมาให้เรียบร้อยในส่วนตัวโช้คด้านหลังก็อีกเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับตัวโช้คใช้ได้จบจบนะครับไม่รั่วและไม่ซึมอีกเช่นกันครับบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้ครับผมลืมแจ้งไปนะครับในส่วนของตัวชุดโซ่และสเตอร์ของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับตัวโซ่สเตอร์นะครับยังใหม่ๆใช้งานกันได้อีกยาวเพราะฉะนั้นคันนี้จบๆใช้งานยาวๆกันได้เลยครับผม ถัดจากในส่วนของสภาพตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้นะครับของแต่งของตัวรถให้มาจัดหนักและจัดเต็มแบบที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับเริ่มต้นของแต่งอย่างแรกนะครับในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับชุดชิลหน้าแต่งของ เจ แม็ก ตรงรุ่นทรงหัวใจตัวนี้นะครับห้อยมานะครับพร้อมกับชุดขายึดชิลตรงรุ่นรอรอดุดุเสริมให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นใกล้มาใกล้ๆกันนะครับในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยวแต่งแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ให้มาซ้ายขวาติดครบๆสว่างมองเห็นชัดเจนใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดกระจกนะครับตัวนี้ให้มาเป็นกระจกแต่งแบบปลายแฮนด์ของ Racing Power ครับตัวนี้ยึดแน่นแข็งแรงสามารถปรับได้นะครับมองเห็นชัดเจนใช้งานดีไม่สั่นและไม่หลอกตาครับผม ไล่ลงมานะครับผมดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ เจ้าคันนี้นะครับผมชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถให้มาถึง สอง จุดเต็มๆนะครับ จุดแรกครับผมในส่วนตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยมาดูที่การ์ดหม้อน้ำกันนิดหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับให้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมครับ ตัวนี้ให้มาขนาดใหญ่ตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โดยเฉพาะการ์ดหม้อน้ำมีเนียมขนาดหนานะครับแข็งแรงป้องกันตัวหม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่มาอีกนิดหนึ่งครับผมในส่วนตัวชุดกันล้มด้านข้างทั้งซ้ายและขวาสองฝั่งนะครับตัวนี้ให้มาตรงรุ่นอีกเช่นกัน ตัวกันล้มตัวนี้นะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ให้มาสีดำนะครับตัดกับแดงบอกเลยว่าดุดัน และที่สำคัญนะครับสังเกตดูในส่วนตัวชุดหูเยื้องเข้ามานิดหนึ่งครับตัวนี้นะครับตรงรุ่นนะครับเสริมหูเยื้องเข้ามาเพื่อป้องกันหูเครื่องหักไว้ให้รถล้มรถเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่าน มาดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์เพิ่มความมันและเพิ่มความสบายในการขับขี่กันบ้างดีกว่าครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้แน่นอนนะครับ นอกจากในส่วนของตัวชุดเกียร์ Quick Shifter นะครับ เจ้าตัวนี้ใส่เข้ามานะครับในส่วนของตัวชุดเกียร์ Quick Shifter ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เตะเข้าง่ายทุกเกียร์บอกเลยว่าใช้งานได้ดี เตะต่อเกียร์ตัวนี้บอกเลยว่ามันๆกันแน่นอนนะครับนอกจากนี้ไล่มาดูในส่วนตัวชุดของแต่งด้านหลังกันบ้างครับ ในส่วนตัวด้านหลังครับเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาอีกขั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวชุดไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ให้มาตรงรุ่นนะครับ ทรงมัดแต่งครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นครับ ตัวนี้นะครับเป็นท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นสามารถพับและกางออกได้ ตัวนี้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ดูดได้ค่อนข้างดีแข็งแรงครับ หูยึดตรงรุ่นนะครับ เข้ากับตัวชุดหูยึดเดิมทุกจุด บอกได้ว่าโดดเด่นมีสไตล์กันแน่นอนครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหลังครับผมพาทุกท่านนะครับ มาชมในส่วนของตัวชุดไฮไลท์ของตัวรถ และเป็นหนึ่งอย่างนะครับที่เรียกว่าขาดกันไปไม่ได้แน่นอนสำหรับรถบิ๊กไบค์นะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเองครับผมมาดูในส่วนตัวท่อแต่งกันนิดนึงครับผมเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งปลายรุ้งนะครับทรง Akrapovic พร้อมกับ slip-on ขนาดใหญ่ทำให้ตัวรถคันนี้ขี่มันๆเสียงรั่นเร้าใจกันแน่นอนนะครับก็ได้ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พาทุกท่านนะครับผมไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟ และที่สำคัญนะครับไปฟังเสียงท่อตัวนี้กันว่า มันจะเพราะรั่นมันเร้าใจขนาดไหนนะครับผม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟนะครับ พร้อมกับฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของเราคันนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจ test ในส่วนตัวระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับ เอ บี เอส ไหลออกตัวดับและทำงานตามปกติ ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องตัวนี้สตาร์ทปุ๊บดับหายไปแน่นอนนะครับโอเคในส่วนของตัวไฟพาหมากครับตัวนี้ test ก่อนนะครับติดครบๆนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ไฟสูงครับขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์เรียบร้อยมาฟังเสียงตอนสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับผมขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับ รอบเดินเบานะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับขออนุญาตเบิ้ลนิดนึงนะครับ ตัวนี้บอกครบละเอียดปกตินะครับไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ ในส่วนตัวด้านหน้านะครับระบบไฟครบนะครับผ่าหมากซ้ายขวาครบนะครับชุดไฟเลี้ยว ตัวนี้เปิดไฟสูงไว้นะครับสว่างตาแตกเลยทีเดียว ตัวรถสวยใสครับ เครื่องเงียบนะครับตัวนี้รอบเดินเบานิ่งไม่มีสวิง ตัวท่อนะครับเสียงเพราะมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับผมให้ฟังเสียงตัวท่อคันนี้กันนิดนึงครับผม หวานหวานครับตามสไตล์สี่สูบนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับติดครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ ยางใหม่โซ่เตอร์เหลือ quickshifter ตัวนี้นะครับทำงานสมบูรณ์นะครับทางร้าน test และเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดได้เลยนะครับผม ตัวรถสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงครับแต่ราคาประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดในส่วนตัวระบบไฟนิดนึงนะครับ Switch off run นะครับตัวนี้ทำงานได้ตามปกติครับ
จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบห้า สี Tricolor ยอดฮิตของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ